แป๊บเดียวใกล้จะเสร็จแล้วครับ FarmerBoy ถ่ายมานี่ ไม่กี่นาทีเองครับ พี่แกใช้วิธีการไถวนรอบนอกเข้า ตรงกลางครับผม นี่ มาดูไข่เฮงหลี บุกเบิกไข่เฮงหลีกันครับ ครับ ดินกระจายเลยครับ ดินสาดออกดีมากเลยครับเนาะ ได้ดินสวยด้วยแหละครับ ก็เลย ไถได้ง่ายไถได้ไวครับ ดิน ฝนเพิ่งจะตกใส่เมื่อคืนมั้งครับเนี่ย ดินก็เลยไม่ได้แข็งแล้วไม่แห้งครับ มันดีตรงที่มันไม่มีฝุ่นแล้วครับ ถ้าไถตอน แห้งๆอะครับ โอ้ย ไอ้รถไถที่ไม่มีตู้แอร์อย่างเงี้ยครับ ไม่มีแอร์ cabin อย่างเงี้ย ขี้ฝุ่นหึ่มครับ ฝุ่นเต็มปอดอะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูข้อเสียของไถวนเข้าครับ นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวคอยดูร่องกลางนะครับ นี่ ปุ๊บ แกใช้รอบต่ำมากครับ เห็นไหมครับร่องกลางอาพามาดู ไถวนเข้า เห็นไหมครับ ร่องกลางนี้ยังกับ อ่าทำร่องน้ำโค้งหนองนาครับ กว้างมากครับ เดี๋ยวมาดูวิธีแก้ร่องกลางกันครับผม โอ้ย พี่แกเล่นต้นมะพร้าวโยกเลยครับ เอาแกไป ตัดหัวงานฝั่งนู้นก่อนครับ ดินงามมากครับ ไถช่วง ดินชุ่มๆด้วย เยี่ยมเลยครับ มันไม่มีฝุ่นครับ ดีต่อคนขับครับ แกกำลัง โยกเพื่อที่จะ เก็บหัวงานฝั่งนู้นอยู่ครับ วิดีโออาจจะยาวหน่อยนะครับ พาดู เรื่อยๆเลยครับ แกใช้รอบต่ำครับ มันก็เลยรถไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่ FarmerBoy จะใช้วิธีเร่งไว้นิดนึงครับ จากรอบเจ็ดร้อยรอบก็ จะให้ขึ้นประมาณ แปด ร้อยรอบประมาณนี้ครับ อ่าเนี่ยครับ มาดูวิธีการเก็บ ร่องกลางครับ นี่ ถ้าไถ หมุนเข้ากลางครับ วนเข้ากลางมันก็จะเป็นร่องเนี่ยครับ แกก็จะปาดอีกฝั่งหนึ่งมาใส่ แต่จะบอกว่าก็ยังเป็นร่องอยู่นะครับ ยิ่งรถใหญ่ยิ่งเป็นร่องลึกครับ เพราะว่า ใบไถใบสุดท้ายอะครับ มันจะ มันจะกินลงลึกครับ ถ้าไถบุกเบิกอะครับ ยิ่งใบใหญ่อย่างนี้ด้วยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ นี่ อันนี้มาเก็บหัวงานฝั่งนี้ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ แป๊บเดียวเอง สำหรับสายรับจ้างก็ยิ่งเสร็จไวยิ่งดีครับ แต่ว่ายิ่งเสร็จไวไม่ใช่ว่าทำลวกๆนะครับ ต้องเก็บงานให้ลูกค้าอย่างดีนะครับ ไม่งั้นเขาก็จะไม่จ้างต่อนะครับ แล้วจะไม่มีเงินส่งค่างวดครับ หมายถึงถ้า ซื้อ ผ่อนนะครับ แต่ถ้า ซื้อสดก็ อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับ ไม่ต้องไม่ต้องเร่งตามค่างวดครับ เสร็จแล้วครับ อืม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อืม ถ้า อธิบายผิดยังไงก็ FarmerBoy ก็กราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ อืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ลากันไปครับผม สวัสดีครับ